ปล่อยมาแล้วครับนะวางได้เลยนะครับ นะวางเยอะได้เยอะครับวางน้อยได้น้อยจะเอาไหวจะไหวงดวางครับฟังหมายเลขที่ออกครับหมายเลข2ครับ258สีน้ำเงินครับนะหมายเลข 2
แต่หมายเลข 2
ไปต่อครับหมายเลขตัวต่อไปนะครับนะหมายเลข
อะไรกันเนี่ยอะไรกัน อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันเรียบร้อยแล้วปล่อย
27 ครับหมายเลข 27
นะปล่อยมาแล้วครับนะวางกันได้เลยนะครับ
ไปต่อครับ19ครับทั้งนี้บ้างเชิญนั่งก่อนครับ
ไหวจะไหว งดการวางครับฟังหมายเลขที่ออกครับหมายเลข
โอ
6ครับ
้
369สีเหลืองครับนะหมายเลข6
ดี
แต้มเดียวเอง มันไม่เด้งมาใช่ไหม
เออ
อันเล่าใหม่วางกันใหม่จ้ะ
ต่อไปครับไปต่อครับหมายเลขตัวต่อไปครับ
วางได้เลยนะครับนะครึ่งสนามแล้วนะครับใกล้ถึงเส้นสีแดงแล้วรอบนี้งดการวางครับฟังหมายเลขที่ออกครับนะหมายเลข
เก้า
8ครับนะ258สีน้ำเงินครับนะหมายเลข8
เด้งหนีไปเฉยเลยอ่ะ
ดีแล้วมันเด้งมาหาพี่